สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูตู้สี่เหลี่ยมครับ เป็นตู้สี่เหลี่ยมทรงโมเดิร์นครับ ทรงสูงครับ บานหน้าสองบานครับ เป็นบานกระจกครับ และก็ด้านข้างก็เป็นบานกระจกครับ บานปีกนกครับ สี่ชั้นใน นี่ครับ สวยงามครับ ฝีมือของช่างอเนกครับ บานปีกนกครับ ใส่กระจกครับทาสีเนื้อไม้ พร้อมใส่กระจกแล้วครับ ใส่กระจกอีกทีหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ เพราะว่าตู้หลังนี้ นะครับ ไม่มีบัว และก็ไม่มีขา คือมือตีนตู้ครับ ตัวนี้ถึงพื้นเลยครับ เป็นลักษณะทรงโมเดิร์นครับ ใส่ตุ่ม ใส่กุญแจแล้วครับ ใส่กระจกก็เสร็จพร้อมส่งลูกค้าได้เลยครับ นี่ครับ ทาสีพร้อมใช้ครับ เนี่ยครับ เป็นทรงโมเดิร์นครับ สองบานเปิดครับ ลูกค้าสั่งทำครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ ตู้ตัวตัวนี้ครับเพื่อนๆ ใครสนใจสอบถามได้ครับ แต่ตอบในข้อความนะครับ เพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายครับ ไม้สักทองแท้ครับ สวยงามมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สวัสดี